สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาดูป๊าป๊าเข้าครัวอีกแล้วค่ะ นี่เข้าไปในครัวไทยนะคะ จ๊ะเอ๋วันนี้ทำอะไรโอ้วันนี้จะจัดหนักจัดใหญ่ใช่ไหม
หนักเลยเหรอ
เออก็คือว่ามีอะไรบ้าง
ไม่หนักเมื่อเทียบกับสมัยก่อนสมัยก่อนหนักกว่านี้เยอะ
ใช่เมื่อก่อนนะคะท่านผู้ชมตอนที่อยู่บ้านเก่าแล้วเป็นช่วงที่พีคพีคทำกับข้าวอ่ะทำวันหนึ่งสิบอย่างตั้งแต่ตื่นมาจนมืดเลยทำมันทั้งวันเลยใช่ไหม
อืม
เออแต่
ทำนี่คือทำเพื่อความสนุกนะ
ทำเพื่อความสนุกแล้วก็โอ้โหทำหลายสิ่งหลายอย่างมากอ่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากเมื่อเช้าผ่านอตกก็เลยแวะซื้ออะไรมาบ้างจ๊ะซื้ออะไรมาบ้างจ๊ะ
กุ้งกับปู
กุ้งสดปูสด ป้าบ่นว่าไม่ได้ซื้อนานปูขึ้นราคา
ปูเมื่อก่อนขีดละ ขีดละร้อยนิดๆเนี่ย
ตอนนี้ขีดเท่าไหร่
เนี่ยเล็กได้ไหม
เล็ก
อันนี้สองขีดขีดละร้อยเก้าสิบแพงนะ
เนาะ โอ้ ไม่รู้สิ
แพงมาก
แล้วนี่อะไรคะเนี่ย
แล้วก็กุ้งโลละหกร้อยกุ้งแชบ๊วย
กุ้งอะไร โลละเท่าไหร่นะหกร้อยซื้อมาหนึ่งโลเหรอ
หกร้อย มันมีหลายขนาด
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะหนึ่งโล
อันนี้ซื้อมาหนึ่งโล
วันนี้จะทำเมนู ไข่เจียวปูที่ เอ่อจะทำไปชนกับเจ๊ไฝเลยใช่ป่ะ อันนี้เฮียอู กุ้งเนี่ยเมนูไม่ไม่เคยตั้งชื่อเนาะคือเมนูเนี้ยคือเราเคยไปกินที่ภัตตาคารที่ราชบุรีมันเป็นแบบว่าเอากุ้งกับเต้าหู้อะไปทอดแบบกรอบฉ่าเลยแล้วราดน้ำคล้ายๆแบบคล้ายๆน้ำสามรสเหรอป๊าป๊า น้ำแบบเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเผ็ดนิดๆใช่ป่ะตัวกุ้งอ่ะก็คือใช้กุ้งอันนี้ใช่ไหมแชบ๊วยส่วนเต้าหู้เนี่ยจะต้องเป็นเต้าหู้
น้ำมัน บอกไม่ถูกอ่ะ ราชบุรี
ราชบุรีเป็นเต้าหู้แผ่นแบบนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยก็คือซื้อที่ราชบุรีใช่ไหมต้องเวลาไปราชบุรีต้องไปซื้อมาแต่เดี๋ยวนี้เราก็ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้หรอกนานแล้วเราก็ค้นพบว่าที่ที่อตกก็มีขายแล้วที่ตอนที่สำคัญตอนนี้ซื้อจากที่ตลาดเตาปูนใช่ไหมตลาดเตาปูนก็มี
คือที่อตกก็มีแต่ว่าแพง
อต
ที่อตกคู่ละสามห้า
อันนี้
ที่เตาปูนคู่ละยี่สิบห้า
คู่ละยี่สิบห้า
ก็เลยซื้อเตาปูน
เออเหมือนกันเป๊ะ
ใช่ก็เอามาแล้วก็มาหั่นแต่ว่า
อ่ะเนี่ยดู ไม่หั่นเราจะไม่หั่น
เคล็ดลับก็คือใช้บีเอาเพราะบีเนี่ยมันจะได้
ใช้บี
texture ที่มีความ
กระยึกกระยึก
มันจะกรอบขึ้น
เออ
มันจะกรอบขึ้น
ป้าก็จะใช้บีเอาเขาจะแบบไม่หั่นถ้าหั่นมันจะแบบไอ้นี่ใช่ไหมมันจะตรงตรงอ่ะ
แล้วก็ ใช้ให้มันมีความเละเละพวกเนี้ยแบบเนี้ย
เออจะเละไปไหม
เนี่ยมันจะ
อย่าโยนสิอย่าโยนเดี๋ยวเละ
แต่ชิ้นใหญ่หน่อยก็ว่ามันได้มีความ
มีความเป็นชิ้น
เออ
เรามีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนชิ้นมันใหญ่กว่านี้อ่ะแต่จริงๆมันเท่านี้แหละใช่ไหม
เท่านี้แหละ
เออ
ก็แล้วแต่เด็ดนะว่าเด็ดแค่ไหนประมาณเนี้ย
ก็เด็ดเออประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามา
บางทีปลาก็แอบบี้บี้นิดหนึ่งให้มันแบบมีความ
แล้วเดี๋ยวเราจะทอดให้มันแบบกรอบฉ่าเลย
ฝอยๆอ่ะ ใช
แล้วก็ทอดกุ้งให้กรอบฉ่าเลยแล้วก็เอาน้ำราดน้ำราดเนี่ยนะเราเราใช้
่
ไอ้เขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มปลาหมึกเหรอ
จิ้มปลาหมึกเป็นเบส
น้ำจิ้มปลาหมึกแม่ประนอม
แล้วก็มาปรุง
แล้วก็มาปรุงรสนิดหน่อยแต่ตอนนี้เราหาซื้อน้ำจิ้มปลาหมึกนั้นไม่ได้เขาเลิกผลิตไปหรือยังไงหรือว่าซุปเปอร์ไม่เอามาขายลองดูน้ำจิ้มยังไม่รู้จะทำยังไงเลยนะคะพี่คะหนูอยากกินเต้าหู้
ไข่กุ้งตัวอุ้ย
ป๊าไม่เข้าใจมุกแน่เลยจังเหมือนป๊าไม่สนใจ
ไม่เข้าใจ เนี่ยไซส์ประมาณ ไซส์ประมาณเนี้ยใหญ่นะ
อ่ะ ยายตัวเบลอเลยอ่ะ
เนี่ย หกร้อย
เออโหนี่ซื้อจาก
ใหญ่กว่านี้ก็มี
ซื้อจากเอ่อตลาดอตกนะคะ
ใช่
ดูดูหน้าตาน่ากินมาก
วิธีทำกุ้งก็ใช้กรรไกรเหมือนเดิม
เอากรรไกรมา อืม อืม แล้วก็ตัดหัวมัน
ตัดไอ้ตรงที่มัน
ตัดไอ้ตรงที่มันจะ
ที่มันจะแทงเราได้
ทิ่มเราให้ออกไปนะหันหน้ามาดูซิหน้ากุดเลยอย่างงี้หน้ากุ้ง
หน้าใคร
ตัดแหลมๆออก อืม
แต่จริงขาพวกนี้ทอดก็กรอบดีนะ
ก็กรอบดีใช่
อืม
นี่
เอา
ทำเป็นไปซื้อไอ้พวกไอ้เนี่ยอ่าผ้าเอี้ยมมาใส่นะเห็นหลังๆทำไม่เห็นใส่เลย
ลืม
ขี้เกียจเหรออ๋อลืมลืมใส่
ลืมดูเอามาเลย
อืม
อ่ะอันนี้ไม่ค่อยสดละ
อืม ทำไมอ่ะอ๋อหัวห้อยลงมาอย่างนี้จะแปลว่าไม่สด
อืม
อืม แล้วนอกนั้นดูสด
เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่ดี
อันนี้สดไหมสด
สด ร้านเนี้ยป้าซื้อมาเป็นสิบปีแล้ว
ร้านเดิมยังยังอยู่ใช่ป่ะ
ใช่อยู่เหมือนเดิมขายเหมือนเดิม
อืม
บางตัวก็เล็กหน่อย
อืม แต่หลังจากไม่ได้ซื้อผักที่อตกนานก็ไม่ซื้อผักที่อตกอีกเลยค่ะ
มันแพงอ่ะ
เพราะว่าทำใจไม่ได้มันแพง
อืม
เมื่อก่อนอะป้าซื้อผักที่เป็นพันเลยเนอะใช่
ใช่ป้าทำแบบทำเยอะมากอะซื้อที่เป็นพัน
ไปล้างค่ะ นวดเนิร์ด ล้างทีกระเด็นไปถึงนู่นเลย ก็ล้างนะคะประมาณนึง ผ่าเฉพาะหลัง
ใช้กรรไกรตัดไปเลย
แล้วลอกเปลือกให้เราด้วยไหม
เออไม่ลอกนะ
จำไม่ได้เออตอนนั้นไม่ลอกไม่ลอกกินเงี้ยแหละพอ
ไม่ลอก แต่หัวนี้หั่นนะ
พอพอผ่าอย่างเงี้ยแล้วมันบานๆแล้วทอดกับกรอบๆอย่างนี้เลยใช่ไหมเออ
อืม ประมาณนี้นะแค่นี้เอง
อืมหั่นถ้ามีถ้ามีขี้บนหลังก็เอาออกงี้ใช่ไหม
ตัดหัวมะจำไม่ได้ หัวตัดออกมะ
<laughs> ไม่ตัดมั้ง
ไม่ตัดหรอ
หัวเอาออก
เอ๊ะจำไม่ได้
เออเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ทำนานลืมไปแล้วเมื่อก่อนทำไงก็ไม่รู้
แต่ปาว่าเออเขาเรียกตัดเห็นแบบว่าป้าตัดลึกหน่อยนะเพราะว่าเราทอดแล้วมันจะแบะออกอ่ะอืม
ตัดเข้าไปในเนื้อเลย ให้เนื้อมันแบะออกด้วยใช่ไหม
ใช่
อืม ไหนขอดูผลลัพธ์อันนี้มีขี้ต้องเอาออก
อืมแต่ป้าจะชอบกินแชบ๊วยมากกว่ากุ้งอื่นนะ เนี่ยฮะ อะไรนะ
ก็เมื่อกี้แม่พูดว่าอันนี้มีขี้ต้องเอาออกปุ๊บป๋าแซงสวนขึ้นมาเลยว่าแต่ป๊าชอบกินนะเออกินแจมด้วยไม่รู้ว่าป๊าชอบกินขี้กุ้ง
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
ก็ป๋าพูดสวนมาทันทีเลยอ่ะเนี่ย อะไรนะเอาใหม่ที่ป๊าพูดว่าป๊าชอบกินอะไรนะ
ปลาชอบกินแชบ๊วยมันจะหวานเมื่อกี้พูดไปแล้วนะ
เออเออก็จะแม่มัวแต่ concentrate เรื่องขี้กุ้งอยู่ อ่ะทำกุ้งเสร็จแล้ว
ปูเสร็จแล้วเต้าหู้เสร็จแล้วแค่ทอดต่อไปก็ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปูอ่ะเคาะไข่ ทำไมเราต้องเคาะเราต้องยกขึ้นสูงๆด้วยคะ
เขาเรียกว่าเป็นลีลาของป้าเอง
เนี่ยจะเพื่ออะไรอ่ะ
มันเป็นการนี่ไงมันเป็นการ
ให้มันออกให้หมดอ่ะเหรอ
เขาเรียกอะไร ใช่มันออกให้หมด
<laughs> อ้าว
โอ้โหนี่ไข่เปลือกแข็งมาก
ก็เอามาปรากฏเป็นไข่ต้ม
ไข่เปลือกแข็ง
ไข่ตัวแข็ง
ก็จะแบบว่าเป็นไข่ดีมีโอเมก้าไงเปลือกจะแข็งหน่อย
จริงเหรอ
อืม
ซอสเห็ดหอม
อันนี้สูตรของบ้านเรานะ
สูตรของป๊าป๊านั่นแหละ เออบ้านเราก็ได้แล้วบ้านเรามีป๊าทำกับข้าวอยู่คนเดียว อ๋อป๊าสอนจิ๋วด้วยว่าเวลาไม่ว่าจิ๋วจะทอดอะไรเออทำแบบเนี้ยผัดข้าวผัดผัดนู่นผัดนี่ป๊าก็ให้จิ๋วใส่แบบนี้หมดเลยใช่
น้ำปลา
น้ำปลา
ว่าจะใส่ต้นหอมไหมแต่ไม่ใส่ดีกว่าเพราะเจ๊ไฝเขาไม่ใส่นะ
ฮะ
ถ้าใส่
เจ๊ฝ่ายไม่ได้ใส่ต้นหอม
ถ้าใส่แล้วอร่อยเจ๊ไฝคงใส่ไปแล้ว
เออใช่ โหปูจุกๆแล้วลูกจะตื่นมากินไหมเนี่ยอยากให้ลูกกินด้วย ลูกนอนหลับอยู่ โอ้โหนี่นะคะ
ประมาณนี้แค่นี้เองก็
อืมนี่มันปูชุบไข่ทอดไม่ไม่ใช่ว่าไข่เจียวละน้ำมันหมูกระทะควันขโมง
ทอด
น้อยไปปะเนี่ย
น้ำมันน้อยไป
แต่ไม่มีแล้วพอมี
เอาผสมน้ำมันพืชหน่อยนะไอ้นี่มันเป็นน้ำมันปาล์มไง
น้ำมันปาล์มที่ป๊าบอกว่าเวลาทอดต้องใช้น้ำมันปาล์มแต่ว่าน้ำมันปาล์มหมดมีน้อยใส่น้ำมันองุ่นเพิ่มไปหน่อย
ผสมน้ำมันน้ำมันองุ่นหน่อย
โอ้ป๊าป๊ามันมันมันควันเยอะมากเลยอ่ะมันแรงไปไหมแรงไปแรงไป
แรงแรงแรง
แรงไปเดี๋ยวไข่ไหม้ยังไม่สุกก็ไหม้แล้วเนี่ย เราใช้ตะหลิวสองอันเหรอ
อืม
ตะหลิวไม่ตะหลิว
ตะหลิวเหรอ
<laughs> เสียงเหินไปนิดนึงขอโทษ มันมันแรงไปมันแรงไป แต่เจ้าพี่ฝ่ายบอกว่าต้องไฟแรงๆใช่ไหม ถ้าอ๋อเธอเจ๊เฮียอูเนี่ยแหละบอกถ้าไฟแรงมันจะไม่อมน้ำมันใช่ป่ะ
อืม ไฟแรงแล้วเดี๋ยวค่อยๆเบาไงค่อยๆเบา
มองมองไม่เห็นเลยอะค่ะ ไฟแรงเลยเดี๋ยวค่อยๆเบาอุ้ยฟูเชล มันมันจะเป็นแพรไหมอ่ะม้วนด้วยเหรอไม่ต้องม้วนหรอกเอาเป็นแผงๆนี่แหละไอ้แพรแพรแพรนี่แหละ
เอาแบบม้วนแล้วกันนะ อืม ไม่ม้วนเหรอ
เอาม้วนก็ได้ม้วนก็ได้แล้วแต่แต่มันจะม้วนได้เหรอไข่มันดูน้อยจัง
อ่ะมันต้องเหลือไข่ไว้ใส่ด้วยนี่อย่าลืม
เออมันต้องเหลือไข่ไว้หยอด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 อ่ะถ้ามันดูไม่ <laughs> เดี๋ยวนะ
โอ้ยไม่ทำนานเจ๊งเลยเดี๋ยว
มันเป็นอย่างนี้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆปั้นค่อยๆปั้น
เดี๋ยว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  ดูมันไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันไม่เป็นไม่เป็นท่อนเป็นอะไรเลยอ่ะ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาจานให้ก่อนนะคะไปเอาจานจานไหนดีอ่ะเดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่ด้วยนี่เดี๋ยวจานอยู่ไหนเนี่ยลืมจานจาน <laughs> จานอ๋อจานนี้เหรอเอาเล็กพอไหมเท่านี้พอไหม
แม่ตอกไข่มาฟองนี่ตอกไข่ฟองหน่อย
ตอกไข่มาฟองนึงอ่ะงั้นเดี๋ยวเอากล้องตั้งไว้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะหยอดไปยังเนี่ย นี่หยอดไปแล้วเหรอ
อืม เดี๋ยวจะสวยเดี๋ยวจะสวย ตอนนี้มันดูน่าตกใจไปหน่อยใช่ไหม
มันมันดูเออใช่ <laughs> แต่ว่ามันก็คงอร่อยละมั้ง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะอร่อย
อ่ะ อ๋อมีการเอาเอาไข่ไปเชื่อมเป็นกาวอย่างนี้
อืม
แต่เจ๊ไฝก็จะค่อยๆม้วนแล้วค่อยๆหยอดหมุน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 จนมันแน่นกลมสวยเลยนะอ่ะมาดูค่ะอุ้ยเหมือนจะดูดีแต่มันมันจะใกล้ไหม้แล้วนะ ใก <laughs> ล้ไหม้แล้วค่ะ มันเหมือนจะดูดีนะคะแต่ใกล้ไหม้แล้วค่ะเบาไฟเถิดขอโทษนะคะคนถ่ายก็ถอยไปถอยมาอยู่เนี่ยโอ้ย ไข่เจียวปูชิ้นใหญ่มากดูเทียบกับมือนะคะก็ชิ้นใหญ่มาก เอาแป้ง ใส่ลงไป นิดหน่อยพอ
อืม
แล้วก็ ทาแป้งให้กุ้งให้ทั่วใช่ไหม
ใช่ให้มันทั่วทั่วไปในตัวข้างในหน่อย
อืม ทาปลายแบะแล้วก็ทาข้างในด้วย ไม่ต้องใส่น้ำใช่ไหม
ไม่ต้องใส่
อืมเพราะว่ากุ้งมันแฉะอยู่แล้ว
อืม
มันก็จะติดแป้งอยู่แล้วแหละโอเค เยอะไปไหม
อืมพอแล้ว
พอยัง
ระวังนะ
โอ้ยน้ำมันหกไปทางโน้นด้วย โอ้ย ขอโทษนะคะท่านผู้ชมเราอุ้ยเอาปิดไปเลยเร็ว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 
เปิด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเบาไฟเบา แม่เปิดหน่อย
แค่เบาๆใช่ไหมเบาๆเออโอเค
แรงแรงแรง
อ่ะจะเบาหรือจะแรง
กลาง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 
โอ้โหปูปูปู มันจะดีดไหมเนี่ยไม่กล้าเข้าไปใกล้เลย ไอ้ไอ้ อันเนี้ยของเธอมันใหญ่ไปป่ะเราว่ามันเหมือนใหญ่ไปอะฮะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่อาหารทะเลสิ่งสำคัญคือไอความสุกของกุ้งอ่ะถ้าเผื่อมัน
สุกเกินไปจะแข็ง
สุกไปมันจะไม่แข็งใช่ต้องทอดไฟแดงเลย
แต่ถ้าไม่สุกก็ไม่ได้นะสุกหรือเปล่า โอ้โห พอไหมอ่ะ ก็ดูกรอบแล้วนะ
พอแล้วถ้าสุกกว่านี้มันจะแข็งแล้ว
เออปิดไฟไหม
ไม่ติด
ฮะ
ไม่ติดไม่ติด
อ๋อจะใส่เต้าหู้เลย
อืมไม่ใช่อีกกุ้งอีกครึ่งหนึ่งไม่ทอดเลย
อ๋อกุ้งยังไม่หมดลืมไปกุ้งเยอะมาก นี่นี่กุ้งยังไม่หมดนะคะ
เพราะว่าโลนึงมันเยอะไปจานหนึ่งน่าจะครึ่งโลพอ
วันหลังซื้อครึ่งโลพอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งตามไม่ทันเลยค่ะ
ใช่
โอ้โห น่ากิน น่ากินมากเลยนี่ที่ทอดเสร็จแล้ว อยู่ที่นี่
ต่อไปก็เต้าหู้ค่ะเต้าหู้เต้าหู้วางกระเด็นแล้วคุณแม่
โอ้ น่ากินน่ากินเต้าหู้เต้าหู้ จริงเหรอ งั้นเราขออยู่ไกลๆแล้วกัน <laughs> อยู่ตรงนี้เลย ว้าย
ว่าที่บอกระวังกระเด็นคือนี่แหละ
คือกระเด็นออกมาจากไอ้นี่นะคะ กระเด็นออกมาจากกระทะ ไม่ใช่กระเด็นอะไร ขออยู่ห่างๆยังห่วงๆเต้าหู้ต้องทอดนานไหมคะ
ก็นานนานกว่ากุ้ง
อ๋อ ระวังไหม้นะ มันจมน้ำไปเลยอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ โอ้โห จานนี้มันจะใส่พอไหมระวังร่วงพื้น
กุ้งมัน
โอ้
เป็นไง
นี่คือหนึ่งกิโลใช่ไหม
ใช่
หนึ่งกิโล น่ากินมากเลยหัวมันก็น่ากินนะดูดิ แล้วเรามาดูเต้าหู้ต่อ อุ้ยดูกรอบฉ่ามากเลยอ่ะ กรอบแล้วมั้ง ได้ยัง
ยัง
เหรอ รู้ได้ไงอ่ะ
ทอดกาเอาเต้าหู้เนี่ยทอดไฟแรงมันก็จะกรอบนอกนุ่มใน
อืม
ทำจากฝั่งนี้นะ
อืม <laughs> คืออยู่ห่างมากเลยก็ป๊าบอกมันจะกระเด็น
ขนาดของเต้าหู้ที่หั่นมันก็มีผลนะต่อต่อรสชาตินะถ้าเผื่อวันก่อนเราทำเต้าหู้หวานไม่ให้ผ่านใช่ไหมก็จะหั่นเล็กหน่อยมาให้มันกรอบเป็นชิ้น
อืม อืม ใช่วันก่อนทำเต้าหู้หวาน เต้าหู้หวานก็อร่อยนะ ก็คือทอดเนี่ยแหละ แล้วก็ไปผัดกับน้ำหวานหวานใช่ไหม
ถึงตอนน้ำซอสนี่แหละแย่แล้วแคมุนทำไงดี
ทำยังไง คิดออกยังจะทำซอสยังไงอ่ะ คิดออกยัง
อืมเดี๋ยวก่อนนะ
ไอซอสสับปะรดอ่ะ เราว่าใช้ได้นะ
ซอสสับปะรดรสชาติเป็นไงยังไม่รู้เลย
ชิมก่อน
มันจะลอยลอยเด้งเด้งมันลอยลอยขึ้นมามันจะไม่เหมือนตอนแรกที่ใส่ไปจะจม
อ๋อลอยๆขึ้นมา ตอนแรกมันจะจม อ่า พอลอยๆก็ใช้ได้
ๆใช่ประมาณนี้ก็ได้ละ
โอเค ค่ะ
อีกนิดหนึ่งให้มันเกรียม
เตรียมแล้วนะ สีเข้มปีเลยอ่ะ <laughs> นี่ก็พยายามจะให้เอาขึ้นให้ได้
ๆแล้วเด็ดน้ำมันแป๊บนึงเดี๋ยวมาดูซอสก่อนซีซอสสับปะรด
ชิมไหมว่ารสชาติประมาณไหน ชิมก่อน
ไม่ต้องร้อน
ไม่ชิมอีกไม่ชิม
เอาเลยครับ เขาใช้สัญชาตญาณ
ซอส เออป๊าป๊าจริงเหรอ
อืม
เออ ซอสเขาเรียกว่าสูตรวันนี้เพิ่งกินคิดค้นครั้งแรกเลยใช่ไหม
อืม
ซอสมันจะต้องมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆอย่างนี้ใช่ป่ะ หยิบมาก็จะมีซอสสับปะรดที่เราซื้อมาหยิบมามั่วๆวันนั้น แล้วก็ เอ น้ำส้มสายชูป้าเราชิมดูก่อนบอกว่ามันเปรี้ยวบอกไม่ใช่ใส่น้ำส้มสายชูไปแล้วมันจะเปรี้ยวเกินเป้า ชิมดูสักนิดไหม
ไม่เปรี้ยวหรอก
เอาชิมชิมเอานิ้วจิ้ม เอาตะเกียบ มันเข้าเหรอเข้าไม่ได้ได้ได้ เป็นไง เป็นไงอ่ะหรืออร่อยแล้วราดเลย ไม่พูดด้วยอีก
มันข้นไปเดี๋ยว
อ่าเอาซอสสับปะรด
มันมีความมันก็รสชาติเหมือนสับปะรดเลยคุณแม่
อ๋อ ซอสสับปะรดรสชาติเหมือนสับปะรด
มันมีความ เปรี้ยวมีหวานแล้วนะ
แล้วใส่เปรี้ยวไปอีกเหรอใส่น้ำก็พอไหมแล้วใส่น้ำส้มไปอีก
จริงๆมันก็ โอเคนิดนึง เดี๋ยวนะ
คิดก่อนนะคะ หวานแล้วใช่ไหม
หวานแล้วเปาหวานนำเกินไปอ่ะเติมเลยเติมต้องใส่ชูไปนิดนึง
ใส่น้ำส้มสายชูไปนิดนึง
จริงๆอยากได้ความพริกอีกนิดนึงอ่ะป้าขอใส่น้ำยำไปหน่อยได้ไหม
เออ น้ำยำมัวตัวสุดฤทธิ์
อืม
น้ำยำที่มัน
มันเป็นเซนส์มันเป็นเซนส์
จริงเหรอ
อืม
มันจะเสียไหมเนี่ยใส่น้ำยำไปอีกอ่ะ เดี๋ยวชิมด้วยนะ อย่าเพิ่งราดนะเดี๋ยวกุ้งเสีย อ่ะ
แปลว่ามันขาดความ
อร่อย
ขาดความเป็นนี่ไปนิดนึง
<laughs> ขาดความอร่อย
มันต้องมีความเป็นนี่หน่อยเขาเรียกว่าอะไรบอกไม่ถูก
อะไรอ่ะ แล้วหยิบอะไรล่ะเนี่ย
ความ
ช่วยบอกด้วยนะน้ำตาลเนาะหรืออะไร
อ่ะน้ำตาลนี่ปาว่าช่วยได้
ฮะ
อันนี้เซนล้วนๆเลยนะเดี๋ยว น้ำตาลอันนี้เขาเรียกน้ำตาลอะไรคุณแม่น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวจะเอาอะไรอะคะ
กันไก่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวคนทำตามเขาจะทำตามได้ไงอะระวังมือนะหมูบาดเจ็บ มันไม่ออกน่ะ ว้ายกระเด็นใส่หน้าฉัน
ไป ประมาณนี้พอ
อ่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนิดนึง อ่ะ ชิม เปรี้ยว
อ่าเนี่ยเติมหวานนี่หมดน่าจะพอดีนะ
เปรี้ยวปี๊ดเลยอ่ะ
เติมหวานนี่หมดน่าจะพอดีนะ
อ๋อ อ๋อเรียกว่ามันคว่ำโอ้โอ้เสียวมากเลย
มันไม่ควรข้นมากนะให้มันมีความ
อืมใช่ใช่มันไม่ควรจะข้นมากเกิน เออน่าจะประมาณนี้ เอออย่าให้ล่วงนะเสียดาย โอเค โอ้โห นี่นะคะกุ้งและหูทอดราดซอสเปรี้ยวหวาน ต้องชิมไหม
อ่ะน้ำซอสแล้วนะ
เออได้ซอสละ ชิว เอ้ยแบบนี้แหละแบบนี้แหละที่ไปกินที่ภัตตาคารนะ ป๊าป๊าเลยทำหลายครั้งแล้ว พร้อมกินเออพร้อมกินเอ่อก็คือป๊าไปเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยเหรอ
อืมไข่เจียวปูกับไง
จริงๆแล้วเออปกติเราก็ไม่จิ้มเราจิ้มน้ำซอสนี่เลยแต่ป๊าเขาจิ้มนี่ไข่เจียวปูมีการทำให้มันแบบว่าตัดสวยงามนี้ด้วยจะได้เห็นเนื้อปูจุกๆใช่ป่ะ
อืม
อ่ะป๊าชิมแล้วบอกว่าเป็นไง เป็นไงคะ
เพราะว่าน้ำซอสอร่อยมากนะ
น้ำซอสอร่อยมากเลยเหรอ โอ้กุ้ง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 อ่ะชิม
มันกินกุ้งสิ
หุยกุ้งตัวใหญ่มากเลยเนาะ กินหัวก่อนเลย กรอบไหมเออได้ยินเสียงกรุบกรอบมานี่เลยอ่ะ อืม
อร่อยมาก
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
ก็ซอสอร่อยแล้ว
เนื้อก็แบบนี้ ไม่แข็งไงบ้าง
อืมเดี๋ยวขอดูหน่อย ก็คือเนื้อไม่แข็งทอดกำลังดีอย่าทอดนานทอดนานจะแข็งใช่ไหม
อืม
อืมโอเค อืมน่ากินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยไหม อร่อยมาก
ไข่มันยังมีความไอ้นี่ด้วยไงจริงๆป้าชอบหย่อยๆหย่อยๆนะ
เอออย่างเงี้ยเหรออืม
มันกรอบอืม
เดี๋ยวเอาปูด้วยปูด้วยปูปูปูกระเด้งออกไป
ไม่อมน้ำมันนะ
เหรอ
ไข่แบบนี้ไม่อมน้ำมัน
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
เต็มสิบ
ให้สิบเลยอร่อยมาก
ลองกินนี่ก่อนกุ้งกับซอสนี่
อืมอืมอืมลองชิมก่อนอืม
แปลว่าซอสเนี้ยอร่อย
คือไข่อ่ะมันแบบกำลังดีไง
อืม
แล้วมันปูเยอะมาก เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนนะเต้าหู้ก่อนนะเต้าหู้ อืม เต้าหู้กรอบมากอืมอร่อย
ซอสอร่อยมาก ร้านต้นตำรับที่เราไปเลียนแบบมาตอนนี้หากินไม่ได้แล้วนะ
เพราะเขาไม่เขาไม่ขายแล้ว
มันเป็นร้านในตำนานเป็นร้านที่
อืม
งานแต่งงานเราอะเชิญจ้างเขามาออกด้วย
ใช่ร้านที่งานแต่งงานเราเดี๋ยวขอจิ้มน้ำซอสก่อน
แล้วเมียคนบอกว่าอร่อยมากร้านเนี้ย่
ใช
ป้าเลยทำเลียนแบบ
อืมอร่อยจริงด้วยน้ำซอสมั่วๆของป๊าน่ะ จำสูตรได้ไหมถ้าเกิดจำไม่ได้ให้มาเปิดคลิปนี้ดู
มัน ไม่มันใช้เซนส์อะบอกไม่ถูกนะต้องกะกะเอา
งั้นแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันเหรอ
อืม
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากจริงๆเสียดายอยากให้น้องพิมมากินด้วย น้องพิมป่วยลุกไม่ไหวตัวร้อนจี อืมอร่อยมากขอกินเต้าหู้เพิ่มด้วย เต้าหู้ก็ต้องจิ้มซอสด้วยนะ อืม ต้องกินแบบเต้าหู้พร้อมกุ้งพร้อมซอส คือดีมาก อร่อยมากเมื่อกี้ป๊าบอกว่าตอนที่ป๊าป๊ามีเคล็ดลับในการทำกุ้งอร่อยคืออะไรบ้างนะคะก็คือการที่บอกว่าไปตัด เมื่อกี้ที่เขาเอากรรไกรตัดตัดอ๋อเลือกกุ้งก่อนกุ้งต้องวัตถุดิบดีก็คือต้องเป็นกุ้งที่สดใช่ไหม
หนึ่งก็คือต้องเลือกก่อนนะ เลือกที่มัน อืม อืม
สองคือต้องเรื่องของความสุกเวลาทอดเนี่ยมันต้องให้สุกพอดีถ้าเกิดสุกเกินอ่ะมันจะแข็งใช่ไหม
อืมก็ทอดไฟแรง
อืมก็คือต้องทอดไฟแรงแล้วก็ ไอ้ที่ป๊าตัดตัดเมื่อกี้มันจะเหลือไอ้เนี่ยอ่ะถ่ายให้ดูสิ
นะครับ
เหลืออยู่นิดนึงที่เป็นไอ้หนวดมันอะขามันเหรอ
อืม
เออแล้วกำลังกรอบพอดีเลยถ้าถ้ายาวเกิน
เนี่ยแบบเนี้ยกำลังกรอบพอดีนะ
อืมถ้ายาวเกินจะจะไม่ดี
แล้ว ใช่แล้วตัดกรีกรีกุ้งทิ้งลงไปมันได้ไม่แทงปากอืม
ตรงเนี้ยเออจะได้ไม่แทงปากอันนี้ก็งับหัวเข้าไปได้เลยใช่ไหมอืม
อืมจริงๆเปลือกก็กินได้นะเปลือกชุบแป้งกรอบ
อืม จริงๆแล้วมันก็กินเข้าไปเราว่ามันมันมันหนาไปหน่อยมันถ้ามันกรอบกว่านี้มันอาจจะดีกว่านี้
อืม
แต่ว่าแค่นี้ก็คืออร่อยมาก คือตอนแรกที่เรากินเมนูเนี้ยไอ้เต้าหู้กุ้งทอดราดซอสเนี่ยนะกินที่ราชบุรีที่ภัตตาคารที่บอกอะ ทีแรกก็แบบมันจะอร่อยหรอมันเป็นแค่กุ้งกับเต้าหู้แล้วแบบเต้าหู้อ่ะมันมันจะเข้ากับกุ้งหรออะไรเงี้ยปรากฏว่ามันมันเข้ากันดีมากอร่อยมาก ไม่ไม่เคยเห็นที่อื่นเหมือนกันเนาะอืม หรือเขาอาจจะมีแต่เราไม่เห็นเออเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ไปภัตตาคารที่ไหนนะจริงๆแล้ว <laughs> อืม อร่อยมาก สามารถทำตามได้แม่ว่าดูแล้วเหมือนไม่ยากถ้าใครที่เป็นคนที่ทำอาหารนะแต่สำหรับแม่แม่ก็ว่ามันยากแหละเพราะว่าแม่ไม่ใช่คนทำอาหาร
ยากยากขั้นตอนไหนฮะ
ยากทุกอันเลยตั้งแต่
ตั้งแต่ตอนไปซื้อกุ้งเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ตอนไปซื้อกุ้งซื้อไม่เป็น <laughs> ก็ใครก็ทำตามได้เนี่ยเออดูดูแล้วก็น้ำซอสก็ใช้เซนส์เอาจริงๆแล้วปรุงเอาตามใจชอบก็ได้นะอยากได้ซอสรสไหนก็ราดลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เต้าหู้กรอบๆกุ้งกรอบๆคือมันเข้ากันมากแล้วไข่เจียวปูนี่คืออร่อยมากนี่วันนี้มาทำข้าวต้มหมูสับให้น้องพิมกินเดี๋ยวแม่เนี่ยจะเอาข้าวต้มมากินกับไข่เจียวต้องอร่อยแน่ๆเลยนะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนกับสองเมนูเด็ดของป๊าป๊าบ๊ายบาย
หัวกุ้งอร่อยมาก
โอ้กุ้งอร่อยมาก